สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับ เรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตสุขสันต์ สังคมสดใส EP ที่ 1 ทุกท่านครับ คำว่าชีวิตสุขสันต์เป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา ในขณะเดียวกันเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคม หากสังคมนั้นสดใส ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ต้องการหรือปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง สองวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับสังคม ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด3ขั้นตอน วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวขั้นตอนที่1ดังต่อไปนี้ครับ มนุษย์เรานั้นหากการดำเนินชีวิตของเราจะอุดมไปด้วยความสุขแล้วล่ะก็ เขาให้เริ่มต้นด้วยการขจัดความคิดในแง่ลบทิ้งเสียก่อน มีหลักการ5ประการที่ครูบาอาจารย์ได้กำหนดเอาไว้ถือว่าเป็นประโยชน์ที่จะนำมาแบ่งปันดังต่อไปนี้ครับ 1. อธิบายความคิดในแง่ลบ นั้นว่ามันเป็นอย่างไร ในหลายๆครั้งเมื่อเราอยู่ตัวคนเดียวเรามีแนวความคิดมีแง่คิดมุมมองบางอย่างเกิดขึ้น เราควรจะอธิบายความคิดในแง่ลบของเราให้ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงทำไมต้องคิด 2. ให้หยุดความคิดเชิงลบทันที พอเราเริ่มที่จะเริ่มมีแนวความคิดลักษณะในแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บให้หยุดตัวเองให้ได้ 3. ครับ ให้ระวังคำพูด สังคมของเรามันจะไปต่อยากมากหากคำพูดของเรานั้นไม่ระมัดระวังนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดโดยมีคำที่4ครับ ลบคำที่ไม่ดีออกจากถ้อยคำของเราให้มาก ในแต่ละประโยคที่เราพูดออกไปนั้นหากมีคำพลังลบอยู่ค่อยๆปรับเปลี่ยนลบออกอย่าสื่อถึงครับและ 5. เปลี่ยนเรื่องแย่ให้เป็นเรื่องดีด้วยแนวคิดก็ดีนะ ดังนั้นครับไม่ว่าอะไรก็ตามเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วหากเรามองในแง่ร้ายมันก็จะเป็นร้ายทุกเรื่อง แต่ถ้าหากว่าเรามองให้กลายเป็นแง่ดีเดี๋ยวก็มันจะได้ดีเข้ามาสักเรื่อง ดังนั้นชีวิตสุขสันต์สังคมสดใสเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มต้นจากการขจัดความคิดในแง่ลบ นั่นก็คือว่าเราสามารถควบคุมบริหารดูแล อารมณ์ของเราความรู้สึกนึกคิดของเราจิตใจของเราได้นี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC นำมาส่งมอบเดี๋ยวเราพบกับ EP ที่ 2 ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตสวัสดีทุกๆท่านครับ